สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน แซมมาแนะนำ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาอีกสัก 1 คันนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็น รีโว่ตัว 4 ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี 19 นะครับ หน้า Z แล้วนะครับ เป็นแบบในส่วนของหลังคาแคลรี่บอยทรงเสมอเก๋งทรงเก๋งนะครับ จดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดิมนะ นี่นะ คันนี้เป็นตัวหน้า Z Edition นะครับผมเป็นหน้า Z Edition กท 4903 นะครับ ปี 19 นะครับ เลขไมล์คันนี้ 63,000 นะครับ แซมเปิดจำหน่ายราคา 444,000 บาท ซื้อเงินสดราคานี้เลยนะครับ ไม่มีแวตใดๆเพิ่มเติมนะครับผม คันนี้จบราคานี้เลยนะ 444,000 บาทนะ มาดูสำเนาเล่มมันก่อนเลยดีกว่า นี่นะครับ ปี 2019 นะครับผม 150 แรงม้านะครับ 2,400 ซีซีนะครับผมนี่นะครับผมปี 19 นะลำดับที่ 1 เหมือนเดิมครับอาคเนแคปิตอลนะครับผมนี่นะ อันนี้คือแซมสตาร์ทเปิดแอร์เปิดไฟให้ดูทั้งหมดเลยนะ ลองดูก่อน รถสวยครับ แซมดูแล้วสวยจริง ๆ นะ คันนี้ไมล์น้อยด้วย 63,000 ปี 19 นะครับ หน้า Z Edition แบบนี้นะครับผมดูห้องเครื่องก่อน เหมือนเดิมครับ 150 แรงม้าครับเดิมๆเดิมๆนะครับคันนี้เดิมๆลองดูฝาก่อนนะเนี่ยเม็ดเม็ดอยู่ครบๆเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามนะ ดูคมๆคมๆนะสติกเกอร์สวยงามนะครับดูฝากระโปรงก่อนนี่นะชัดเจนนะครับผมนี่อันนี้คือเปิดแอร์แล้วก็เครื่องยนต์แล้วนะครับผมนี่เรียบเรียบเงียบเงียบนะครับ นิ่งมากนิ่งมากนะครับนี่นะครับปั๊มลมแล้วก็เบรก ABS นะครับตรงนี้นะดูน็อตหน้าก่อนน็อตฝากระโปรงหน้านะสวยอยู่ แล้วก็ตัว R นะครับชัดเจนนะนี่ชัดเจนนะครับมาดูซอกแก้มกันนิดนึงนี่นะครับ ซอกแก้มขวาสวยงามนะครับ เปิดเลยนี่สวยงามนะ สวยงามนะครับผมดูสวยงามนะครับนี่ อันนี้คือยังไม่มีการล้างสปานะครับผมคานเดิมๆเลยนะครับน็อตคานเนี่ยดูน็อตคานดำปึ๊ดเลย ตัว R ชัดเจนนะครับเนี่ยดูคมๆเนี่ยปุกยึดหม้อน้ำเนี่ยครบเลยนะดูครบๆเลยสติกเกอร์หม้อน้ำสวยงามอยู่นะเนี่ยปุกยึดสวยงามอยู่นี่ตัว L ชัดเจนนะครับผมเนี่ยดูเดิมๆเดิมๆดูแห้งๆนะห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีรอยไขเช่นกันนะครับนี่ตัว L ชัดเจนนะนี่สวยงามนะ ลองดู น็อต แก้มซ้ายสวย นี่นะ ลองดูนี่นะอาจจะไม่เห็นไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ชัดเจนนะหัวน็อตไม่ขยับเลยนะครับแก้มซ้ายนะ หน้าเดิมๆไม่เคยโดนไม่เคยแตะใดๆมานะครับผมคันนี้นะ อึ๊บ นี่นะ สวยงามนะครับ เป็นตัวเตี้ย4ประตูเกียร์ธรรมดานะครับผม ได้หลังคาทรงเก่งด้วยนะครับ ดู เป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบนะครับผมเป็นยางยี่ห้อบิสโตน นะครับดูตรวจสอบยางสิ ยางปี 19 นะครับผมยางติดรถมาเลยนะครับปี 2019 นะ ลูกค้าอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับผมซื้อคันนี้ไปต้องเปลี่ยนนะเป็นยางเดิมๆจากโรงงานนะดูโล้นละนะครับผม ดู นะครับผมที่มีต้องเก็บงานที่แซมเห็นเลยก็คือ กันชนด้านหน้านะต้องเก็บให้เนี่ยมีรอยครูดมานะต้องเก็บงานให้นะครับฝั่งนี้นะแล้วก็จะมี แก้มนิดนึงอันนี้น่าจะขัดออกหรือเปล่าเดี๋ยวแซมลองดูให้นะครับผมแก้มซ้ายนะ ไฟติดพร้อมใช้งานนะครับภาษี มาต่อให้เรียบร้อยนะครับผมมือเปิด เป็นแบบสีดำด้านนะครับตัวนี้รุ่น J-Plus นะครับ ลองดูภายในก่อน ภายในเป็นเบาะผ้านะครับมาตรฐานเลยก็ในส่วนของ ถุงลมนิรภัย คู่หน้าเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะ ผ้าเพ้อสวยงามอยู่นะครับผม พอเป็นปี 19 นะครับ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอเป็นแบบระบบสัมผัสแล้วแต่ไม่มีกล้องหน้าไม่มีกล้องหลังนะครับไม่มีกล้องมองหลังนะครับเป็นจอสัมผัสอย่างเงี้ยครับ นี่สัมผัส นี่แบบนี้นะ นี่ก็เปิดเสียงอยู่ด้านนี้ นี่นะ เปิดเสียงลดเสียง
สวัสดียามบ่ายค่ะ คุณผู้ฟังที่รัก
นี่นะครับ ส่วน USB จะอยู่ด้านนี้นะครับเราก็งัดออกมานี่นะ USB อยู่ด้านนี้นะ
พบกับ Wonderful Weekend ในช่วงของ Afternoon Delight โดยดีเจเจี๊ยบรัชนีกรไข่แก้ว
แล้วนี่ช่องใส่
เช่นเคยนะคะ 13 นาฬิกาถึง
CD รู้สึกจะ
14 นาฬิกา
ดูหนังได้ด้วยหรือเปล่า DVD นะครับมันจะมีบอก
1 ชั่วโมงเต็มเราก็มาพบกัน
เนี่ย DVD อันนี้แซมไม่แน่ใจคิดว่าได้นะครับมันมีคำว่า DVD
ที่ FM 92.5 นะคะ และชั่วโมงนี้ก็
นะครับ
ลิงก์สัญญาณ
รีไงรีเสียก่อน เป็นแบบ อนาล็อกนะครับผมเป็นแบบมือหมุนนะ นี่นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะมีโหมดเหมือนเดิมครับ Eco อยากประหยัดก็ Eco อยากแรงก็ Power Mode นะ โอเค สวยอยู่เบาะสวยนะเบาะถือว่าสวยอยู่นะครับอ่ะดูซอกก่อนอ่ะซอกสวยนะคันนี้ซอกสวยๆนะครับผม อ่ะลองดูไหนๆก็ดึงเลย นะสวยมาก ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับอันนี้คือมาแบบเดิมๆเรียวๆเลย ลองดู ครบๆนะเม็ดอาร์คคมๆเลย นะครับ มาแล้วก็มีต้องเก็บงานเลยก็คือ แก้มหลังซ้ายเนี่ยเหมือนไปคูดมาไปลูดมานะอันนี้ต้องเก็บแน่นอนนะตรงนี้เฉพาะแค่ตรงนี้ที่แซมเห็นจะมีกันชนด้านหน้า แก้มซ้ายแล้วก็ แก้มซ้ายหลังด้านหลังนะครับผม ดู สวยนะครับคัสซี สวยเลยนะครับดู ดำปื้ดเลยนะครับดำสนิท นะ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับทรงเก่งนะครับแคลรี่บอยทรงเก๋ง ลองดูนิดนึง ไม่เป็นสนิมนะไม่เป็นสนิมนะครับล้อไหลครบๆลองดูท่อไอเสียนิดนึงเป็นสนิมไหม ดู โอ้ขาวเลยนะครับสวยๆนะ ไม่เป็นสนิมเลยดู นะครับ สวยๆเลย ฮึบ ดูท้ายนิดนึงโอ้ คันนี้มีไฟในส่วนของแคลรี่บอยด้วยนานๆจะมีเนี่ยสมบูรณ์นะครับนี่คันนี้ใช้ไฟด้วยปกติจะไม่มี หรือว่าเสียหลอดมันจะขาด นะครับโอ้ แคลรี่บอยยังสะอาดอยู่เลยนะครับเนี่ย โอ้สวยงามนะครับท้ายเดิมๆเลย 4L ชัดเจนนะครับคมๆกลมๆนะ เป็นแม็กไลเนอร์นะครับมีแม็กไลเนอร์ให้แต่ว่าเราก็จะมีในส่วนของพวกผ้ายางอันนี้ มีมาให้ปูบนแม็กไลเนอร์อีกทีหนึ่งนะ ท้ายเดิมๆสวยๆเลย 4R ชัดเจนนะครับ นะ ฮึบ โอ้ สวยงามครับคันนี้นะ เลขไมล์ 63,000 ครับราคา 444,000 บาทนะครับตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี 19ดู นี่ เลขคัสซีนะครับ ชัดเจนนะครับ ดูสวยเลยสวยเลยนะครับ สักหลาดถือว่าสะอาดอยู่เลยนะครับผ้าหลังคาตัวนี้สะอาดอยู่เลย ลองดึงดูโอ้ครบ นะสติกเกอร์ลอกออกให้นะก็จากหน่วยงานหนึ่งนะครับตามนี้นะ ซอกสวยนะครับซอกฝั่งคนขับสวยงามสติกเกอร์ลมยางชัดเจนไม่มีรอยลอกรอยถลอก อึ๊บ โอ้ยแน่นมากเอา ครบๆนะสวยงาม นะครับ แผงข้างก็เป็นผ้านะครับ เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ central lock กระจกฝั่งคนขับเป็นอัตโนมัตินะครับ แค่ฝั่งเดียวนะ กุญแจครบไหม1ดอก 2 ดอก กุญแจรีโมท2ดอก แล้วก็กุญแจ นี่อะไรเอ่ย กุญแจอะไรอีกโอ้ครบเลยนะ แล้วก็กุญแจพวก แครี่บอยล็อกล้ออะไรครบ กุญแจคันนี้ครบนะ อ่ะ ลองดูเลขไมล์นิดนึง เลขไมล์ 63,907 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ แต่ว่าคันนี้พวงมาลัยไม่ใช่ multifunction นะ ไม่ใช่ multifunction นะ เพราะเป็นรุ่น J พัดนะครับ ถุงลมนะ แล้วก็ที่แซมบอก Eco Mode กดไปนี่เป็น Eco นะ อยากแรงก็ Power นะ เลือกเอา นะครับ สะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะ ถือว่าสวยงามนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำ นะครับผม 444,000 บาทนะครับ 444,000 บาท รถสวยครับ หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับทั้งคันนะครับแซมดูรถให้เรียบร้อย สนใจเหมือนเดิมครับ แคปหน้าจอคันนี้แล้วโทรหาแซม 0863543692 นะครับ 0863543692 รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ มาไม่ถูกโทรหาแซมนะครับ เดี๋ยวแซมแชร์ location ไปให้ หรือใครอยากจะได้รูปนิ่ง ๆ คันนี้ภาพนิ่ง ๆ โทรหาแซมเลย 0863543692 0863543692 นะครับผม 444,000 บาท ซื้อเงินสดจบราคานี้เลยนะครับ ไม่มีบวกใด ๆ เพิ่มเติมแล้วนะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามแซมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีครับ